คือเงียบอยู่
เนี่ยจบไปไล่มันเนาะ ถือถืออยู่นั่น ถืออยู่ถืออยู่ ไปไล่มันคักโพดเมื่อกี้นี่
เบอร์สอง เบอร์สอง เบอร์สามโอ้รอดเว้ยรอดกับพี่วะ
ฮะ
เอ้ยมีรอดเฉยอยู่บ่ มีรอดเฉย เอ้ย บ่ได้วน บ่ได้วนอยู่ พวกว่าไงบ่ได้วนอยู่
เวลา
ได้อยู่
เวลาไปคนละ
ร่วมสิบละ
เอาพี่น้อง อุ้ย ขาดไปแล้วขาดไปแล้วปิ้วปิ้วปิ้วไปแล้วเนี่ย
บ่ได้วนอยู่หรอก
นี่ครับผมวันหยุดเด้อพี่น้องอยู่กับ
หยุดสุดสัปดาห์
อยู่กับไอ้ไอ้หำน้อยเด้อพี่น้อง มาหาปลาไปกินน้องไม่สีเนาะ
ครับ
วันหยุด มันก็ได้กินแล้วพี่น้อง ขันขยันก็ได้กินครับ
พ่อได้ พ่อได้ปนอยู่ ที่นี่เนี่ยยังไงก็ใหญ่กว่าปลาซิวล่ะ
<laughs>
คนหนึ่งคนหนึ่ง ครับ
บ่
อืม
บ่ย่านแล้วปลาปลา
ปลากับปลากระยานพ่อปลาเนี่ยก็ได้ นี่หาไปหกเลยด้วยนะ บ่ จะว่าก็ได้ไปปนอยู่ได้ครับพี่น้อง ถ้ากี่ขั้นจังได๋ก็บ่ได้กิน
แม่น
อืม แต่ว่าโอ้ยหากินยากหากินยากมันบ่แม่นหากินยากมันพอได้กิน
ขันเมื่อวาน
พอได้หากินอยู่
ขันเมื่อวานนี่รับรองได้กินแท้แน่นอน
ได้กิน เนี่ยเป็นสิบแล้วเนี่ยเทื่อเดียวก็เป็นสิบ ผู้เดียวมันบ่กินพอสิบดอกมื้อหนึง พูด ยังได้กิน โอ้ได้เทื่อละจังปีเฮาก็ว่านอยู่เรื่อยมันก็พอสิได้อยู่ดอก
ทีละหาทีละสิบก็รวมๆกันก็สิได้หลายเติบอยู่เนาะ
ได้อยู่พอได้สู่พี่สู่น้องกินอยู่ เจ็ด แปดเก้า สิบอุ้ยสิบกว่าตัวพุ่นนะ
สิบสี่ตัว
โอ้แต่แม่นแต่แม่นปลาโลมาจะเยาวขึ้นโทษบ่
อืม แมน
เฮ้ย วานเข้าไปตรงนี้
รอบนี้บ่มานะครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ฟ้าวครับแต่ว่าได้อยู่สองสามตัวได้อพี่น้องเด้อ
ได้อยู่ ได้อยู่เต็มบ่หลาย แหมันหนักแหมันหนัก แหมันหนักคนหน่อยวันว่าท่านฝา
มาครับมาแต่ขยะ <laughs> มามีกันแล้วพี่น้อง ถือว่าบ่ฟ้าวได้อพี่น้องเด้อ ดีครับผม
อ้าวได้อยู่ได้อยู่
หมู่บ้านนี่หลายคนที่อยู่ป่าแต่มันช่วง ต้องรอเบิ่งตอนบ่ายๆอ่ะ ช่วงตอนบ่ายๆเด้อพี่น้อง นี่ สิบเอ็ดโมงกว่าพี่น้องเกือบเที่ยงพี่น้อง
ได้หนึ่ง สามอยู่เด้
เนี่ยสามาพี่แล้วนี่มาข่อยนี่
ได้ค่ะ
มาทางยาวเลยบ่ได้บ่ ประมาณตอนหน้าเจ้าเลยปานละครใหม่ไปก็ได้ งานโอ้ย เนาะ
นี่
โอ้ย เรียบร้อย โอ้ยพี่ออกมาแล้ว <laughs> ออก
ง่ายบ่
เออ ออกเสย โอ้นั่น หลังนี้หลังนี้
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ พอได้ปนพอได้ปน
อันนี้แล้วพี่น้องรอบนี้
พี่น้องเอ้ยพอได้ปนอยู่
นี่ครับผม เอ้ยเอาไปสิเอาเฮียเฮียเฮีย
เอาไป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 แต่
ไปทำไม เอา
แต่ต้นบัก พอได้ปนอยู่พี่น้อง ดอกนี่
เอ้ย ว่าแต่สิบมาน
โทรมาบอกก่อนเนาะว่าสิพ่อมีบ่
เอาเอาจัดไป
เออ บ่ต้องข่าวเลยก็เลยบ่รู้ว่ามันสิมีหรือบ่มีนะ พอได้ปนพอได้ปนครับ โอ้ย
เอาพี่น้อง
นี่น่าสิ ไปทิพย์อยู่มั้ง
เลยสิบอยู่บาทนี้
ก็คือว่าล่ะ ของ โอ้ย แหมันหนักครับ คนน้อยว่านเนาะ
วันสุดปุญวันหยุดปุญศรี หาปลาไปกินเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่ครับอยู่กับ ไอ้ห้ำน้อยแล้วครับผมนี่
หน่อยเป็นบางอย่างเด้อ พอได้ปนพอได้ปนครับ เดี๋ยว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 บาดหนาบาดหามัน จะว่าก็ได้ เป็นจังได๋ทางพุ่น
เอาปลามาเลยนะ
อยู่ทางไหนก็ พี่น้องพอได้อยู่พอได้ปน ก็เอาล่ะ แต่คนบ่หลายก็พอได้ปนอยู่ครับ พุ่น บ่
มาวันแหหาปลาจังซี่บ่คิด ฮอดลูกคนเมียอยู่บ้านนอกบ่
คิดฮอดก็นี่ล่ะเพิ่นก็หากินเพิ่นเฮาก็หากินเฮาล่ะ
เฮาก็หากินเฮาทั้งเฮาทั้งนี้เนาะ
มัน ส่งบ่ได้ดอกพี่น้อง
อืม
อยากส่งไปให้กินอยู่แต่ว่ามันก็คือว่าราคาส่งก็แพงกว่าค่าซื้อปลาพุ่นล่ะ
อืม อืม
หมู่เพิ่นก็หากินหมู่เพิ่น
ทั้งบ้านก็หากินอยู่ทั้งปุ่นเนาะ
อืม
ทั้งพี่ก็หากินอยู่ทั้งกรุงเทพแหล้วพี่น้องเฮา
โลเทศก็เห็นหน้าเห็นตากันเอาคิดฮอดคิดถึงก็ โทรศัพท์หาเอา ไปหาบ่ได้แล้วช่วงนี้โควิด ที่เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิเอาไปติดเพิ่นหรือเพิ่นสิเอามาติดเฮา เฮาก็เลยอยู่เฉยๆก่อน ช่วงนี้โควิด เบิ่งเจ้าของแหน่ ผู้ใดก็ได้ ผู้ใดบ่มี หมองหากินก็มาพี่นี่ จะพาบ้านแหนี่
<laughs> จัดไป
อืม บ่มีหมองหากิน
ขยันคันมันขยันนี่บ่บ่ไอ้บ่อดตายเนาะ
ว่าพ่อได้กินพ่อได้กินครับ พ่อได้กินอยู่แต่ละมื้อ เทื่อเดียวก็ยังพ่อได้ปนอยู่ เคยกินบ่พี่น้องปนปลากระบอก เฮ็ดแล้วก็ทอดกรอบๆแล้วก็ ป่น แซ่บครับ แห้งบ้านเฮา
โอ้ก็แซ่บเนาะ
แซ่บ
อืมสุดยอดเลยครับ
แซ่บบ่แซ่บไปหาหมอโลดหมู่เจ้าอ่ะ
อืม เป็นโควิดแท้
อืม
นี่ครับ ผลงานนะพี่น้องมื้อนี้ได้ได้บ่หลายพี่น้อง
บ่หลายครับพ่อได้เกลือลูกเกลือเมียนี่ล่ะ โอ้ยมื้อนี้เป็นจังได๋มันหยุด วัน
มื้อนี้บ่มื้อนี้บ่บ่หมานนะพี่น้องเด้อนี่
วันหยุดวันหยุด
แต่ว่า พอได้อยู่เนาะเฮสีเนาะ
วันหยุดป่ามันเลยหยุดนำ
แม่นบ่โอ้ย
เออโอ้
เออตาสงสารเลยพี่น้อง
เออ
มามาหาปลาทั้งทีก็ ก็บ่ได้ปลาเด้อพี่น้อง
วันหยุดครับ วันหยุดพี่น้อง
แต่ว่าก็ได้พอสมควรเนาะเฮสีเนาะ
อันนี้ก็มีแต่พ่อแต่ลูกแต่เต้ามันไอ้ซุ่มเว้ายากมันเลยมา ไอ้ซุ่มเว้าไอ้ซุ่มว่าเท่าสอนไงมันบ่มาที่ล่ะ
นี่ครับผม
มันเลยได้จังนี้ล่ะ
สรุปได้ทำนี้ได้อพี่น้อง
เออ พ่อได้ปนพ่อได้ปิ้ง รักสิว่าจังไหนล่ะ พ่อได้อิ่มอยู่ครับอิ่มหลายมื้ออยู่ดอก
เอ้า ไอ้สีบอกพี่บอกน้องเขาเนี่ย
พี่น้อง
ครับคลิปนี้ก็
ท่านนี้อ่า
คือเก่าน้ำเมสีเนาะ
ฝากฟังเอ่ออีสานอยู่กรุง
ฝากกด
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์กดคากดคากดเอ่อหัวจิ้งไข่หมดแล้ว
ครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์
มามามา
พอเป็นแรงใจให้น้ำเงินนะพี่น้องเด้อ
เติมเอ่อกำลังใจให้จักหน่อย
ครับผม
ถึงประมาณก็ขอกำลังใจนะครับ
ครับผม
ผู้ใดอยู่ใกล้กันเดี๋ยวจะเอาไปส่งดอก มีบ่มีแนวอยู่ได้กินก็มากินแล้วกันครับ